Motor Expo 2021 เตรียมมอบความสุขคนรักยานยนต์ มุ่งกระตุ้นเศรษฐกิจส่งท้ายปี ภายใต้มาตรการเข้มข้นทางสาธารณสุข ระหว่าง 1-12 ธันวาคมนี้ คุณขวัญชัยประภัสพงศ์ประธานใหญ่ IMC สื่อสากล ในฐานะประธานจัดงาน มหกรรมยานยนต์ หรือ Thailand International Motor Expo แถลงข่าวเตรียมจัดงานในปีนี้ ซึ่งเป็นครั้งที่ 38 โดยจัดงานภายใต้แนวคิด มหกรรมสุขสันต์คนรักยานยนต์ Time to Enjoy และได้นำมาตรการด้านสาธารณสุขของจังหวัดนนทบุรี มาใช้ป้องกันการระบาดของโควิด -19 เพื่อสร้างความมั่นใจให้ผู้ชมงาน หวังกระตุ้นเศรษฐกิจส่งท้ายปี 2564 ซึ่งค่ายรถยนต์ที่เข้าร่วมงานมีทั้งหมด 32 แบรนด์จาก 9 ประเทศ รถจักรยานยนต์ 12 แบรนด์จาก 7 ประเทศ พร้อมสินค้าเกี่ยวเนื่องอีกหลากหลาย โดยทุกค่ายพร้อมเปิดตัวรถรุ่นใหม่ และมอบโปรโมชั่นพิเศษ เฉพาะผู้ซื้อรถภายในงาน ส่วนกิจกรรมคืนกำไรให้ผู้ชมนั้น มีทั้งซื้อรถ ชิงรถ ซื้อบัตรชิงรถ ซื้อมอเตอร์ไซค์ชิงบิ๊กไบค์และอื่นๆอีกมากมาย สำหรับ Motor Expo Online Platform นั้น เป็นงานคู่ขนานในสื่อดิจิทัลแบบครบวงจร เพื่อเปิดประสบการณ์การชมงานรูปแบบใหม่ เริ่มเข้าชมได้ตั้งแต่วันที่ 15 พฤศจิกายน 2564 เป็นต้นไป โดยมีทั้งรีวิวรถที่แสดงในงาน และหากสนใจสามารถจองแพ็กเกจชมงานแบบ VIP ซึ่งจะได้รับสิทธิ์ที่จอดรถ บัตรชมงาน และบริการพิเศษจากผู้จัดงาน ซึ่งการชมบนแพลตฟอร์ม Motor Expo ออนไลน์นี้ ก็มีการชิงรางวัลกันอีกด้วย มหกรรมยานยนต์ครั้งที่ 38 จะจัดขึ้นณอาคาร Challenger Impact เมืองทองธานี ระหว่างวันที่ 1-12 ธันวาคม 2564 โดยมีการถ่ายทอดสดงานผ่านทางททบ 5 และ Facebook Motor Expo ในวันเสาร์ที่ 4 ธันวาคม 2564 ระหว่างเวลา 14 นาฬิกาถึง 15 นาฬิกา 30 นาที ซึ่งการรับชมทางททบ 5 นั้น จะเปลี่ยนจากหมายเลข 1 เป็นหมายเลข 5 ตั้งแต่วันที่ 25 พฤศจิกายนนี้เป็นต้นไป
ก็สิ่งหนึ่งที่จะพูดก็คือไอ้เรื่องที่เราจะจัดเนี่ยนะครับหลายคนถามกันมาตลอดตกลงเลื่อนไหมจัดได้หรือเปล่านะครับอันนี้ยืนยัน 100% เลยนะครับว่าจัดแน่นอน โดยที่การจัดของเราเนี่ยก็ได้เตรียมงานกันไว้ก็คือวันที่ 1 ถึงวันที่ 12 ธันวานะครับ ปีนี้เนี่ยเรามีพิธีเปิดกับวันสื่อมวลชนเนี่ยอยู่ในวันเดียวกันเลยนะครับก็คือวันที่ 30แต่ว่าท่านทั้งหลายที่เป็นผู้ชมเนี่ยก็มาตั้งแต่วันที่1ถึง12 ไปเลยนะครับ ตรงนี้เนี่ยมาได้ด้วยความมั่นใจและผมเชื่อว่า รถใหม่ๆที่มีเปิดตัวในงานเนี่ย30 กว่ายี่ห้อรถยนต์กับอีก 12 ยี่ห้อมอเตอร์ไซค์เนี่ยนะครับพร้อมกับอุปกรณ์อีกเยอะแยะเลยเนี่ยนะครับ ก็เป็นช่วงเวลาที่ท่านจะหาความสำราญได้กับการจับจ่ายใช้สอย ซื้ออะไรก็ตามที่เป็นเรื่องของคนรักรถนะครับแล้วก็เป็นไปอย่างที่คำขวัญของเราครับ Time to enjoy เวลาหรรษาสำหรับคนรักรถครับ